ปลาร้าปลานิลย่างห่อใบตอง ไม่ได้กินนานมาก ย่างนะคะยายน้องไม่ได้ทอด หอมมาก อันนี้ใบชะพูนะคะยายน้องใส่ใบชะพูให้หอมๆด้วย หรือผักอีเลิศบ้านยายน้องนั่นเอง แล้วก็ใส่พริกอ่อน หัวหอม เดี๋ยวยายน้องชิมดูก่อนนะ ว่าเขาจะเค็มมากไหม อื้อหือ แซ่บๆๆเลย บีบมะนาวลงไป ยายน้องชอบเปรี้ยวกับบีบเปรี้ยวนะคะเพื่อนๆ วันนี้จะได้กินแซ่บๆ โอ้ บ่มีข้าวเหนียว กินกับข้าวเจ้าก็ได้ค่ะ นี่ ต้องปรุงอย่างเลยนะคะ เดี๋ยวเทส เทส พริก 1 เม็ด กับหัวหอม ย่าง แซ่บค่ะ แซ่บแน่นอน พริก 1 เม็ด ขออนุญาตใช้มือนะคะ โอ้ย ร้อน ร้อน นี่ พริก 1 เม็ด บ่มีข้าวเหนียวเนาะ กินแซ่บอยู่แล้วค่ะ มาละ เดี๋ยวลองใส่พริกอ่อนนะคะ แต่เขาก็พริกดู เหมือนพริกจินดา แต่ปลาร้าไม่เค็มนะคะ พอดี นี่ บ้านยายน้องฮ้องผักอีเลิศนะคะ คือภาษากลางเพิ่นฮ้องใบชะพู ใส่ลงไปให้หอมหอม ขออนุญาตใช้มือ กินปลาร้าต้องใช้มือใช่ไหมคะเพื่อนๆ นี่ พริก 1 เม็ด ต้องกินเผ็ดๆ นะคะ เผ็ดๆ หอมๆ ถ้ายายน้องทอด ยายน้องก็จะทำเป็นพวกใบมะกรูดทอดกรอบ หัวหอมกระเทียมทอดกรอบ อันนั้นก็อร่อย อันนี้ย่างนะคะ อยากกินแบบย่างๆ ปลาร้าปลานิลทอด เอ้ย ปลาร้าปลานิลย่าง ห่อใบตอง ใส่ใบชะพลูหอมๆ เผ็ดๆ พริกขี้หนู แซ่บมาก แซ่บมาก ร้อนร้อนร้อน ความสุขของคนเราคือการได้กินข้าวแล้วอร่อย สโลแกนของยายน้อง อีกหนึ่งคำ โอ้ย แซ่บ ปลาร้าปลานิล แซ่บค่ะ ยายน้องลืม จริงๆ แล้วอัน เอามาขาย บ้านยายน้องฮ้องมาขายนะคะ แต่ว่ามะเขือคนบ่ มะอึก มะอึก เออ ภาษากลางเพิ่นฮ้องมะอึก เอามาย่างกินนะคะ แซ่บเลยค่ะเพื่อนๆ ถ้าเป็นมะอึกนะคะ ลืม ลืม บ้านยายแจ๊ดสุกมาละมะอึก นี่ ใส่พริกเม็ดหนึ่งเลยค่ะ แซ่บแน่นอน ขอบคุณนะคะ ที่ชมคลิปยายน้องจนจบนะคะเพื่อนๆ ค่ะ ดังๆ ปังๆ นะคะทุกคน